รีวิวไหม ให้รีวิวฮ่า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 ได้เลยครับน้องรัน ถ้าน้องเสนอพี่ก็จะสนองครับ พี่ก็จะไม่ขัดศรัทธาน้องนะครับ จัดไปครับวัยรุ่น โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DOUBLE GAMER นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำและรีวิวพลังสั่งตายนะครับ Yogiri นะครับผมเนี่ยพลังสั่งตายนะครับหล่อเท่นะครับผม ได้รหัสรีวิวมาจากคุณรันนะครับผมเนี่ยแอดมินช่องโอบิโตะนะครับผม <laughs> ไปขอยืมมาแล้วครับผมไปขอยืมรีวิวมาเห็นเขาได้แล้วไงก่อนที่พี่เริ่มสอนทำก็ ขอให้ท่านผู้ชมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอ้ไปเริ่มกันเลยนะ ขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมมาที่เกาะนี้นะครับผมเป็นเกาะใหม่นะครับอันนี้จะอยู่อีเวนต์ใช่ไหมเกาะแรกนะครับผมให้มาตรงนี้เลยนะมันจะอยู่ข้างๆเกาะอานอสนะครับผม ให้ท่านผู้ชม มาตีนะครับผมไอตัวนี้นะครับสิ่งแรกที่ต้องใช้ก็คือ Orb Magic นะครับได้จากการสุ่มก็ได้นะครับสุ่มก็ได้นะ Orb Magic ได้จากการสุ่มก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมาตีพวกนี้ก็ได้นะครับตีดอกง่ายๆนะครับเนี่ยสิ่งแรกนะครับผม สิ่งต่อไปก็คือข้าวมันไก่นะครับผมข้าวมันไก่ได้จากการลงดันแดงนะครับผมแต่ผมเห็นในกลุ่มเฟซเห็นเขาลงดัน Infinity ก็ได้นะครับผมลงดัน Infinity ก็ได้นะผมไม่รู้ว่าจริงไหมแต่เขาบอกว่าลง Infinity ก็ได้นะครับ ทุกดันเลยขอแค่แบบเป็นดันนะครับผมทุกดันเลยอะ แล้วก็ Blood of Death นะครับผมได้จากเกาะอารีนานะครับผมมันจะรีนะครับผม รีทุกๆ1 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็แบบจะมีวิธีบั๊กด้วยแหละออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่นั่นแหละครับ เนี่ยครับมันจะขายอยู่ที่ประมาณ105แต้มนะครับผมมาซื้อกันได้นะตรงเนี้ยมารอซื้อกันเลย ก็ นะครับพอเราได้ของเสร็จใช่ไหมแล้วก็มากดซื้อเลยใช้เงิน 12,500 ล้านนะครับผมในการทำนะ แล้วก็จะมารีวิว skill กันนะครับผม skill นะครับผม skill Yogiri สั่งตาย นะครับผม กด Z จะเป็นการทำให้ตาบอดนะ ตาบอดมันจะมืดเลยนะครับผมจะมืดเลย แล้วแบบคู่ต่อสู้ก็จะเดินไม่ได้ด้วยผมเคยโดนนะมันจะมืดเลยนะจอส่วน X ก็คือการทำให้ ขาตายนะครับผมนี่ขาตายเอาอัมพาตได้ นี่เป็นอัมพาตแล้วก็ตาก็บอดนะครับแต่ว่ามันจะใช้ไม่ได้กับมอนเท่าไหร่นะครับผมมอนมันก็เดินตามเราได้แต่ใช้ X ได้นะ แต่ผู้เล่นนี่นิ่งเลยนะผมจะบอกให้ แล้วต่อไปก็ skill V นะครับผมC ข้ามก่อนนะ skill V นี่จะเป็นการสั่งตายนะครับผมนี่ cooldown ก็แป๊บเดียวนะครับ10 วิเองโคตรดีโคตรโกงใช้ได้แบบกับผู้เล่นได้นะ arena ก็ใช้ได้นะครับผมแต่บอสอาร์มสตรองน่าจะใช้ไม่ได้นะ โคตรดีเลยนะครับผม โคตรดีอ่ะส่วน skill C นะครับผม skill C คือการกด buff นะครับมันจะอยู่ประมาณ10วินะครับ skill X A Z X C เอ้ย Z X V นะครับก็จะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหม no cooldown นะครับกดได้เรื่อยๆโอ้รัวๆๆๆๆใช้ได้ประมาณ10วินะครับผมไม่รู้ว่ามันใช้กับ F ได้ไหมนะ F ก็น่าจะได้นะครับ F เป็นข้าวมันไก่นะครับผมแต่รีวิว skill F เลยนะF ข้าวมันไก่ one shot
这是一个坚韧不拔的纪录片，
ไม่ ข้าวมันไก่
在香港这座城市的社区。
อยากกินไก่ไหมครับไก่แจ้นะครับไก่แจ้แจ้แจ้กระต๊อกกระต๊อกต๊อกต๊อกฉันเกิดมาเป็นไก่โอ้อะไรวะเนี่ย ผมพูดอะไรเนี่ย นี่ อาหารเป็นพิษนะ นี่ โอ้โห เป็นการกินที่ดีมากเลยนะกินเข้าไปกินเข้าไป กินไม่ไหวแล้วอาหารมันรสชาติมันเหี้ยเกิน ตาย เนี่ยฮะ skill ก็มีแค่นี้แล้วครับแต่ว่า one shot นะน่าจะ one shot ถ้าจำไม่ได้ไอ C เนี่ยผมชอบ C อ่ะเนี่ยมันทำให้แบบไม่มี cooldown นะครับเนี่ยกดกี่ครั้งก็ได้เนี่ย Z X V Z X V เนี่ยเห็นไหมอุ้ยโคตรโกงเลยอ่ะเอ้ยโกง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 มากโกงมากโกงมาก ชอบเลยอย่างชอบเลยผมชอบมากเลยนะ skill เนี่ยไอ C แล้วมัน cooldown ไวมากเลยนะท่านผู้ชม ต้องเอาแบบไปเกรียนคนนะเซิร์ฟปกตินะจะดีนี่ แล้วก็ F นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะ ใช้ด้วยกันได้นะเดี๋ยวผมลองนะครับผม ไม่ลองดีกว่า <laughs> โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมกด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับผมของ DOUBLE GAMER นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมจะไปฟาร์มหาและไปละจ้าท่านผู้ชมขอบคุณคุณรันด้วยนะครับผมจุ๊บมั่ว